สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านที่อยู่ในช่องไทอุดรเด้อ มื้อนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของลูกหม่อน ซึ่งลูกหม่อนสุกหลายคักขนาดอยู่บ้านเฮา หลังจากได้ลูกหม่อนแล้ว เฮาก็สิเอาเบ็ดคันไม้ของเฮา เอามาเกี่ยวกับลูกหม่อนเพื่อจะตกปลานั่นเองเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิได้ตัวบ่ อุ้ย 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 หลุดซ้ำ เอาไหม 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 ลองเบิ่ง ลองเบิ่งบัดนี้ มา มา บ่พลาดแท้ บ่พลาดแท้ บัดนี้มา มา นั่น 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 อุ้ย หลุดอีกแล้ว อุ้ย เอาไหม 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 นั่น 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 โอ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้ย มา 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 เอาไหม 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 บาดนี้ หนี บ่รอดแท้ บ่รอดแท้ บ่รอดแท้